จากของเสียสู่ของสวย ไม่มีใครรู้เลยว่าของที่เราทำเนี่ยมันมีส่วนผสมของ waste อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ เราอยากให้ทุกคนเอาแนวทางเนี้ยไปทำเอาไปสร้าง product ผมเดียวครับจาก OTTO Farm Studio ในคอนเซปต์ของงานธรณีอาร์ตเนี่ยจะมีที่มาจากคำว่าจากของเสียสู่ของสวย ภาษาอังกฤษก็ที่เราใช้ก็จะเป็น form waste to value ต้นทางในการทำงานธรณีอาร์ตของเราเนี่ยเราเริ่มจากกระบวนการ เราเป็นคนด่านเกวียนที่ทำในเรื่องของดินเผาแล้วก็เซรามิก เราจะมีของที่เสียหายทั้งจากการผลิตแล้วก็การใช้งานของเราเองเนี่ยเยอะ และด้วยเหตุผลที่ว่าลุงต๋องกับครูฝนเนี่ยบอกเราว่าใช้ดินอย่างรู้คุณค่า เราก็จะเริ่มเอามาทำสมัยก่อนเมื่อเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยเราทำเรื่องของ upcycle product แล้วเวลาเราไป present เนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าของที่เราทำเนี่ยมันมีส่วนผสมของ waste อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ก็เลยเริ่มกระจายงานออกมาว่าทำยังไงคนจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันมาจาก waste ก็เลยเอาเศษของเสียพวกนี้ครับมาใส่ครกตำแล้วก็ร่อนให้ละเอียด แล้วก็แยกสีตามอุณหภูมิการเผาที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าขยะแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีสีเฉพาะตัวของมัน อย่างตอนนี้ที่เห็นเนี่ยจะมีสีที่เป็นโทนของเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็เซรามิก แล้วก็เศษหินที่เหลือจากอุตสาหกรรมการสลักพระแล้วก็งานประติมากรรมของพื้นที่ลำตะคอง เป็นคอนเซปต์ต่อออกมาที่เป็นเรื่องของโค color คือโคราช color ก็จะเห็นสีที่หลากหลายขึ้น งานศิลปะของเราตอนนี้นะครับ เราทำงานในส่วนของคอนเซปต์ที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกก็คือสัญญาณชีพลุ่มน้ำมูล เราตั้งใจจะบอกเล่าต้นทางของลุ่มน้ำมูลอย่างโคราชที่ไหลผ่าน สิบเก้า จังหวัดเนี่ยปลายทางของเราก็คืออุบลราชธานี เราตั้งใจจะเก็บเอาเรื่องราวระหว่างทางของลุ่มน้ำมูลเนี่ยค่อยๆมาบอกเล่า ตอนนี้เราใช้วิถีของชีวิตวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยมาสร้างงานอาร์ต ผมทำงานเป็นเฟรมไว้จะมีเฟรมของเด็กๆหกคนที่เขาช่วยกันวาดเป็นเรื่องของลุ่มน้ำมูล แล้วก็เฟรมนี้เนี่ยทั้งผมแล้วก็ผู้มาร่วมงานเนี่ยช่วยกันจอยงานเนี่ยจะเป็นวัฒนธรรมของอ่าการกวนข้าวทิพย์ที่เป็นพื้นที่ด่านเกวียนกวนข้าวทิพย์เสร็จ เราจะล้างกระทะแล้วก็กระทะที่ล้างเนี่ยข้าวทิพย์ก็จะลงไปเป็นอาหารปลาในลุ่มน้ำมูล เราก็จะหยิบเอาปลาเหล่านั้นเนี่ยมาขยายเป็นสเกลที่เป็น product บอกเล่าว่ามีปลาอะไรบ้าง เป็นปลาที่ได้จากคำบอกเล่าของชาวบ้าน อย่างปลาลิ้นหมา ปลาซิวแก้ว ปลาหลด ปลาตะเพียน อย่างเงี้ยครับ สินค้าของผมคอนเซปต์ที่มันจะช่วยรักโลกได้ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันมันไม่ใช่แค่ผมละ เพราะว่าในงานของธรณีอาร์ตในวันที่เรามาวันนี้เราเอามาเผยแพร่ แล้วเรายังยืนยันว่าเราไม่จดสิทธิบัตรแล้วเราก็ไม่จดลิขสิทธิ์ เราอยากให้ทุกคนเอาแนวทางเนี้ยไปทำเอาไปสร้าง product เพราะว่า waste ของแต่ละพื้นที่เนี่ยมันต่างกัน เนื้อดินของแต่ละพื้นที่ก็ต่างกัน หินที่เป็น waste ของแต่ละพื้นที่ก็ต่างกัน เราจะได้สีที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าแนวทางนี้ถูกกระจายออกไปทั่วประเทศ แล้วทุกคนทำขยะในประเทศไทยมันจะลดลงลดลง แล้วมันสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยคำว่า from waste to value เนี่ย value มันเกิด มันจะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวละ ผมอยากให้งานธรณีอาร์ตมันกระจายออกไป แล้วแต่ละคนเนี่ยเล่าเรื่องราวในพื้นที่ของตัวเอง เอาสิ่งที่ตัวเองเป็นมาถ่ายทอด เหมือนที่ผมถ่ายทอดเรื่องลุ่มน้ำมูล นั่นแหละครับคือคือเป้าหมาย ถ้าสนใจที่จะทำอาร์ตหรืออยากลองได้เอาเทคนิคนี้ไปสร้างเนี่ยไปทำเนี่ยมาหาเราที่ร้านหรือจะเชิญเราไปเป็นวิทยากรเพื่อถ่ายทอดความรู้พวกเนี้ยเราก็ยินดีครับ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าเข้าไปที่เพจ OTTO Farm Studio ครับ เป็นเพจ Facebook แล้วก็ ไอ จี ก็ตามนี้เลย หรือถ้าสนใจเข้าไปอ่านเรื่องราวที่เราอยากนำเสนอในส่วนของศิลปะแล้วก็นวัตกรรม ก็เชิญที่เพจครับ ขอบคุณครับ
MCOT ESG Insight สร้างคุณค่าสู่ความยั่งยืน